ESTELLA PRO นะคะถูกออกแบบมาเพื่อจัดการ 7 ปัญหายอดฮิตของผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ ตั้งแต่อาการนอนไม่หลับ ประจำเดือนไม่มา PMS หรือว่ามนุษย์เมน ช่องคลอดอักเสบอาการกลุ่มอาการวัยทอง ผิวเหี่ยวแห้งไม่มีน้ำมีนวลหรือรวมถึงกระดูกพรุนไวกว่าปกตินะคะอาการเหล่านี้มันสร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้หญิงในแต่ละวัย มันทำให้คุณภาพชีวิตของเรามันแย่ลงและเนี้ยพรพันธ์ก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากให้มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสามารถมาช่วยให้เราเสมือนกับมันเป็นวัคซีนวัยทองอะค่ะ และทำให้เราสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวัยจึงคัดสรรนวัตกรรมจากเกาหลีที่ได้รับรางวัล IR52 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเสมือนกับเป็นโนเบลของเกาหลีเลยนะ เพราะว่ามีแค่แบรนด์แบบ Samsung Hyundai LG เป็นแบรนด์ใหญ่ๆเท่านั้นเองที่ได้รับผ่าน USFDA เป็นสารสิทธิบัตรผ่านอย.ของแคนาดา สามารถเคลมประสิทธิภาพบนกล่องของสินค้าได้เลย แล้วในเรื่องของความปลอดภัยเราก็ให้ความสำคัญมากๆคือเรียกว่ามากที่สุดเลย เพราะเราไม่ต้องการให้มันแบบมีการเสี่ยงการเกิดมะเร็งแม้แต่น้อยตัวนี้การันตีกว่า 10 ปีจาก 17 ประเทศทั่วโลกค่ะ และที่ต่างประเทศนะคะมีการใช้นวัตกรรมนี้ทดแทนการใช้ยาหรือว่าฮอร์โมนเลยเพราะว่าประสิทธิภาพมันดีมากๆที่สำคัญคือมันไม่มี side effect ไม่มีความเสี่ยงใดๆต่อการเกิดมะเร็งค่ะ 7 ปัญหายอดฮิตนะคะ ได้แก่อันที่ 1 ก็คืออาการนอนไม่หลับ การนอนเนี่ยมันเป็นยาอายุวัฒนะเลย คือมันเป็นสิ่งที่แพงที่สุด มันเป็นการซ่อมร่าง มันเป็นการแบบฟื้นฟูร่างกายอะค่ะ คือถ้าเราไม่นอนแล้วเราอยู่ในวัย 40 อัพเราพังอะค่ะ ต้องบอกว่ามันมีสารหลาย ๆ ตัวที่สามารถเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็น L-theanine สารสื่อประสาทในสมองเนี่ยมันปรับให้เราอยู่ใน alpha wave คือทำให้เราแบบ calm down ทำให้เราแบบสงบทำให้เราแบบมีสมาธิทำให้เราหลับได้สบายไม่ฟุ้งซ่านนะคะ หรือรวมถึงแมกนีเซียมเพราะอะไรหลาย ๆ คนที่มีอาการนอนไม่หลับเนี่ยบางคนเนี่ยไปเจาะวัดระดับแร่ธาตุในเลือดปรากฏว่าแมกนีเซียมต่ำการได้รับแมกนีเซียมที่เพียงพอก็จะทำให้เราเนี่ยหลับสบาย แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเราถึงวัย 40 อัพฮอร์โมนเราลดลงแล้วเนี่ยนะคะ 80% เกิดจากฮอร์โมนลด เพราะเอสโตรเจนลดมันส่งผลให้เมลาโทนินลด พอเมลาโทนินลดคุณหลับยากขึ้น ดังนั้นการปรับฮอร์โมนนะคะด้วยนวัตกรรมเนี่ยมันมีผลช่วยให้การนอนหลับของเราเนี่ยกลับมาดีได้ดังเดิม ปัญหาที่ 2 คือปัญหาประจำเดือนไม่มา มาไม่ตรง มาช้า สีคล้ำกระปิบกระปอย คือเรียกรวมๆประจำเดือนไม่ปกติ โดยที่เราไม่ได้ท้อง ต้องบอกว่าหลายๆคนนะ อายุ 40 อัพ แล้วพอมีอาการแบบนี้กังวลค่ะ เครียดเลย เฮ้ยทำไมประจำเดือนเราไม่มา เราสามารถปรับได้ แต่บางคนที่ไม่กังวลเลยเนี่ย แล้วคือแบบปล่อยไปก็ไม่ควรปล่อยนะ เราก็ควรจะสามารถปรับให้มันกลับมาเป็นปกติในทุกๆเดือนจนกว่าจะถึงวันที่เราวัยหมดประจำเดือนไป ซึ่งนวัตกรรมจากเกาหลีตัวนี้สามารถช่วยให้เราเนี่ยกลับมามีประจำเดือนเหมือนสมัยตอนที่เรายังสาวๆได้อยู่ค่ะ ปัญหาที่ 3 ค่ะ ปัญหา PMS หรือว่าปัญหามนุษย์เมนหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักเพราะต้องเจอกับเขาทุกๆ 3 สัปดาห์ อาการเหล่านี้มันจะมานะคะ มันจะเป็นอาการที่แบบว่ารู้สึกเหมือนเราป่วย เราแบบไม่สบาย เราจะแบบหงุดหงิดง่าย ขี้โมโห วีนเหวี่ยง บางทีคือวิตกกังวลซึมเศร้า แล้วอาการทางร่างกายก็คือแบบจะมีอาการเจ็บหน้าอก คัดเต้านมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบตัวบวม หิวบ่อย อยากกินตลอดเวลา ปวดหัว มึนหัว แบบบางคนปวดไมเกรน หรือรวมถึงมีอาการปวดประจำเดือนน่ะ ก่อนที่ประจำเดือนจะมา อาการเหล่านี้มันจะมาเนี่ยประมาณ 5-11 วันก่อนมีประจำเดือน แล้วมันก็จะหายไปเมื่อมีประจำเดือนประมาณ 4-7 วัน คือแล้วมันเป็นแบบนี้ค่ะทุกเดือน ซึ่งเขามีงานวิจัยนะ เขาทำสถิติมาปรากฏว่าผู้หญิงที่อยู่ในวัย 20-40 อ่ะ จะเจออาการแบบนี้ 80% อาการเหล่านี้ค่ะมันไม่ใช่โรค เป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากการฮอร์โมนเราแปรปรวนนะแล้วเราดันมีเอฟเฟกต์จากการที่ฮอร์โมนแปรปรวน แล้วเราสามารถจัดการได้ เราไม่จำเป็นต้องมาทน แค่เราปรับสมดุลฮอร์โมนมันก็จบอะค่ะ ปัญหาที่ 4 นะคะ คือกลุ่มอาการช่องคลอดอักเสบ ตั้งแต่อาการคัน แห้ง แสบ หรือรวมถึงแบบมีตกขาวเรื้อรังอย่างเงี้ย คือพวกเนี้ยมันเป็นอาการเฉพาะผู้หญิงอะที่เราไม่อยากจะบอกใครเลยอะแล้วก็กลายเป็นว่าไปรักษาแบบผิดวิธี คือเหมือนว่าไปใช้ยาเหน็บ ไปกินยาฆ่าเชื้อไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเกิดการอักเสบไง แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะช่องคลอดเนี่ยมันก็คือเป็นอวัยวะอยู่ในระบบสืบพันธุ์ของร่างกายของเรา ซึ่งมันก็จะต้องมีสมดุลของมัน หมายความว่าพอถึงวัยหนึ่งที่เอสโตรเจนลด ผนังช่องคลอดมันฝ่อ มันแห้ง มันบาง ความชุ่มชื้นมันลดลง มันทำให้มีเลือดออกง่าย มันทำให้เจ็บ มันทำให้อักเสบง่าย ตรงนี้เราต้องจัดการโดยการปรับสมดุลฮอร์โมนคืนกลับไป ให้ความชุ่มชื้นมันคืนมา และในวันนี้ค่ะมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าดีกว่าปลอดภัยกว่านะคะ ก็คือการใช้โปรไบโอติกเนี่ยมาช่วยปรับสมดุล ของสภาวะในช่องคลอด ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ต้องใช้ยา มันไม่มีความเสี่ยงอะไร มันเป็นวิธีทางธรรมชาติจริงๆอะค่ะ ปัญหาที่ 5 นะคะ อันนี้ไฮไลท์เลย คือกลุ่มอาการวัยทอง มันสร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้หญิง บางคนเนี่ยเป็นตั้งแต่ก่อนหมดประจำเดือน พอหมดประจำเดือนไปแล้วบางคนเป็น 2 ปี บางคนเป็น 5 ปี บางคนเป็น 10 ปี บางคนเป็นตลอดชีวิตเกิดเป็นแรงบันดาลใจอะค่ะ ที่ทำให้พรพัฒน์อะอยากจะทำวัคซีนวัยทองไง เพื่อทำให้เราไม่ต้องมีอาการเหล่านี้ ตั้งแต่อาการแบบช่องคลอดแห้ง นอนไม่หลับ เหงื่อออกกลางคืน บางคนกลางวันก็ออก อาการชาปลายมือปลายเท้า อาการวิตกกังวล อาการหดหู่ ซึมเศร้า เวียนศีรษะบ้านหมุน อาการแบบเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ปวดตามข้ออาการรู้สึกเหมือนมีแมลงไต่ค่ะถามว่าทางออกคืออะไร เพราะการใช้ยาฮอร์โมนเราก็รู้อยู่แก่ใจมันเสี่ยงกระตุ้นการเกิดมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูก ถ้าเราไม่ใช้เราจะมีทางออกในการลดความทรมานเหล่านี้ได้ยังไง สมุนไพรมันมีเยอะมากนะคะ สมุนไพรแต่ว่าสมุนไพรหรือสารสกัดที่ปลอดภัยจริงๆอันเนี้ยเราต้องคัดสรรแม้กระทั่งการใช้แบบโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองหรือว่า black cohosh พวกนี้เองเนี่ยมันก็มีรายงานเรื่อง side effect ต่อร่างกาย เราเลือกใช้ตัวที่ปลอดภัยจริงๆแม้กระทั่งทานต่อเนื่องเพราะวันนี้เราเลือกได้เราไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงกับมะเร็งอะค่ะคือฮอร์โมนมันเท่ากับมะเร็งอะดังนั้นถ้ามันมีทางเลือกอื่นอยากให้ลอง อยากให้ได้แบบมาใช้ตัวนี้ดู อย่างน้อยอะเราก็จะหลับสบายทุกวัน เพราะว่าเราไม่ต้องมากังวลแล้วไงว่าเราจะต้องมาเป็นมะเร็งเต้านมไหมจะต้องมาเป็นมะเร็งมดลูกไหมอะค่ะปัญหาข้อ 6 นะคะคือกระดูกพรุนไววันที่เราแบบหมดฮอร์โมนเนี่ยกระดูกของเราเนี่ยมันจะพรุนอย่างรวดเร็วแต่คือถามว่ากระดูกพรุนเนี่ยคนไม่เข้าใจอะแล้วแบบปล่อยให้มันกลายเป็นมหันตภัยเงียบลองคิดดูว่าถ้าเราล้มแล้วกระดูกเชิงกรานแตกมันเพิ่มอัตราการเสียชีวิตใน 5 ปีของเราทันทีเลยนะเราสามารถเติมแคลเซียมให้กับร่างกายได้เลยตั้งแต่วันนี้แต่ก็อีกนั่นแหละพอวันที่เราเอสโตรเจนหมดเนี่ยเอสโตรเจนเนี่ยมันลดการสลายของมวลกระดูกพอเอสโตรเจนหมดปั๊บเนี่ยการสลายมวลกระดูกมันเร็วมากเร็วจนการเติมแคลเซียมอย่างเดียวไม่เพียงพอเราต้องเสริมการปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยเพื่อให้การสลายเนี่ยมันเป็นไปอย่างช้าๆและการเติมเนี่ยเข้ามาทดแทนได้ทันแล้วป้องกันไม่ให้เกิดภาวะกระดูกแตกกระดูกหักได้ในอนาคตต้องรีบหันมาใส่ใจตั้งแต่วันนี้เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มันล้มแล้วมันลามแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้นะคะพรุนก็คือมันพรุนไปแล้วอะดังนั้นเนี่ยเราต้องจัดการตั้งแต่วันนี้เลยค่ะปัญหาที่7นะคะก็คือปัญหาผิวเหี่ยวแห้งไม่มีน้ำมีนวลยังไงผู้หญิงทิ้งเรื่องความสวยความงามไม่ได้อะแล้วพอเราเป็นวัยที่แบบฮอร์โมนเราเปลี่ยนอะให้เรากินอาหารเสริมผิวแบบทั่วๆไปที่เด็กๆเขากินคอลลาเจนอะไรเงี้ยมันไม่พอมันต้องมีการปรับฮอร์โมนด้วย ESTELLA PRO เนี่ยออกแบบมาดูแลผิวสำหรับผู้หญิงวัยนี้โดยเฉพาะมันมีทั้ง avocado oil มีทั้ง Evening Primrose Oil 2ตัวนี้จะช่วยผสานให้ผิวเราเนี่ยมันไม่เหี่ยวไม่แห้งมันกลับมามีน้ำมีนวลมีวิตามิน B รวมช่วยให้ฟังก์ชันต่างๆในร่างกายดีขึ้นผิวมันจะเปล่งปลั่งนะคะรวมถึงมีโปรไบโอติกซึ่งโปรไบโอติกเราใช้ในการปรับสมดุลนะคะในช่องคลอดแล้วเนี่ยมันยังทำให้ผิวพรรณเนี่ยกลับมาดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีสมวัยได้อีกด้วยค่ะ